สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Go Inside เป็นยังไงกันบ้างครับ กับทีเด็ดที่เราได้ให้ไปเมื่อวาน ใครตามคุณไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด วันนี้มีบอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับทางเราก็จะวิเคราะห์มาให้ สี่ คู่ด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันปะทะกับวูฟแฮมป์ตัน คู่ถัดมานะครับเป็นศึกระหว่างอิปสวิชทาวน์ปะทะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่ถัดไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธปะทะกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ และคู่สุดท้ายเป็นศึกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับไบรตัน
วันนี้ครับ Go Inside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละสิบตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Go Inside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย สิบท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีหนึ่งตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Go Inside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน
เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากวูฟแฮมป์ตัน เซาท์แฮมป์ตันนะฮะ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตาราง โดยแข่งมาแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ยี่สิบสาม ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป หกสิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ แพ้มา ห้า เกมเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งวูฟแฮมป์ตันนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง โดยแข่งมาแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ สามสิบแปด เสียไป ห้าสิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นวูฟแฮมป์ตันที่เอาชนะไปได้ ห้า ครั้งเลยนะฮะ มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ เซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้ลิเวอร์พูลมา สามประตูต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีไลอันเฟชเชอร์ เจมบี ฮวนโลเปสที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เซาท์แฮมป์ตันจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นยานเบตนาเล็ก เทเลอร์ เบลิก แดนกลางจะใช้เป็นเลสลี่ โอกูชุกวู โจอาริโบ แดนรุกจะใช้เป็นมาติอุส เฟอร์นันเดส อดัม อาร์มสตรองนะฮะ ส่วนวูฟแฮมป์ตันผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปเสมอกับเอเวอร์ตันมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีคาราซิก ซาซ่า เยอร์สัน โมสเคล่า เอนโซ กอนซาเลส ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ วูฟแฮมป์ตันจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นโทจิโกเมส ซานติอาโก บูเอโน แดนกลางจะใช้เป็นโจอาวิกเตอร์ซินวา เบเลกา ลิกเนอร์ แนวรุกจะใช้เป็นมาติอุส คุนย่า เปาโล ซาราเบีย คู่นี้นะครับเป็นวูฟแฮมตันที่ดูดีกว่านะครับจากเฮดที่เจอกันนะฮะโดยเอาชนะไปได้ถึง ห้า เกม ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับวูฟแฮมตันเพิ่งไปเสมอมาในเกมล่าสุด โดยไม่ชนะใครมา สาม เกมแล้ว ส่วนทางเซาท์แฮมตันนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มานะครับโดยแพ้มา ห้า เกมติดต่อกัน เกมนี้แอบลุ้นไปทางวูฟนะฮะเพราะฟอร์มปัจจุบันดีกว่ามาก ยังพอมีชัยชนะให้เห็นบ้างเซาท์แฮมตันนะครับมีสถิติการเล่นในบ้านที่ไม่ดีเลย ไม่ชนะใครในบ้านมาแล้ว สอง เกมติดต่อกัน ฟอร์มปัจจุบันนั้นแพ้มาถึง ห้า เกมติดต่อกัน เกมนี้คิดว่าจะเป็นวูฟนะฮะที่บุกไปเอาชนะได้ สกอร์ที่คาดเซาท์แฮมตันแพ้วูฟแฮมตันศูนย์ต่อสอง มาต่อคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างอิปสวิชทาวน์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ ปัจจุบันนะฮะอิปสวิชทาวน์อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ ยี่สิบหก เสียไป ห้าสิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม ทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สาม ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ เจ็ด ยิงได้ สี่สิบห้า เสียไป สามสิบสาม ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็น Nottingham Forest ที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ อิปสวิชทาวน์เพิ่งไปแพ้คริสตัลพาเลซมา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีซีโรซีเอออกเบเน่ คอนเนอร์แชปบิน เวสเบิร์นที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ อิปสวิชทาวน์จะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเจคอบกีฟ ดาราโอเชีย แนวกลางจะใช้เป็นคาวินฟิลิป แซมมอซี่ แนวรุกจะใช้เป็นโอมารีฮัตกินสัน เลียมดีแลบ มาดูทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์กันบ้างนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เพิ่งไปชนะแมนซิตี้มา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นนิโคล่ามิเลนโควิช ฟิลิปเป้โมราตา แดนกลางจะใช้เป็นดานิโร มอร์แกนกิฟไวท์ แนวรุกจะใช้เป็นแอนโทนี อีรันกา คริสวูด คู่นี้นะครับเป็น Nottingham Forest ที่ดูดีกว่านะครับจากที่ได้เจอกันนะฮะโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ฟอร์มปัจจุบันนะครับ Nottingham Forest เพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ชนะมา สอง เกมติดต่อกันแล้ว ส่วนทาง Ipswich Town นะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา โดยแพ้มา สี่ เกมติดต่อกัน เกมนี้แอบลุ้นไปทาง Nottingham Forest นะครับเพราะมีฟอร์มที่ดีกว่ามาก Head to Head ที่เจอกันก็ทำได้ดีกว่า ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปเอาชนะแมนซิตี้มาได้ด้วยโมเมนตัมกำลังมาเลยนะฮะเทียบกับอิปสวิชแล้วที่แพ้มา สี่ เกมติด ยังไงก็ต้องเป็น Forest นะฮะที่ได้เปรียบในเกมนี้เกมนี้คิดว่าจะเป็น Nottingham Forest นะครับที่บุกไปเอาชนะได้ สกอร์ที่คาด Ipswich Town แพ้ Nottingham Forest ศูนย์ต่อสาม มาที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเบรนท์ฟอร์ด บอร์นมัธนะฮะปัจจุบันอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ แปด ยิงได้ สี่สิบเจ็ด เสียไป สามสิบสี่ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง ยิงได้ สี่สิบแปด เสียไป สี่สิบสี่ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ บอร์นมัธเจ้าบ้านเพิ่งไปเสมอกับสเปอร์มา สองต่อสอง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีอีเนส อูนัส มาโคซิเนซี เดวิด บุ๊ก อดัม สมิธ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ บอร์นมัธจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นดีนฮุยเซน อินยาซาบานี แดนกลางจะใช้เป็นไลอันคริสตี้ อดัม เทเลอร์ ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นอองตวนเซเมนโย จัสติน ไคเวิร์ด มาดูทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเพิ่งไปแพ้แอสตันวิลล่ามา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีโจชัวดาซินวา ลิโก้เฮนรี่ อารอนฮิกกี้ กุสตาโว นูเนส เชฟฟานเดนเบิร์ก ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เบรนท์ฟอร์ดจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นอีธานพิน็อก นาธานคอลิน แดนกลางจะใช้เป็นมิเกลดัมสการ์ด ไบอันเอมูโม ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นเควินซาเด โยอาเน่วิซ่า คู่นี้นะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ไม่ชนะใครมา สอง เกมแล้ว ส่วนทางบอร์นมัธนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปเสมอมา เกมนี้นะครับแอบลุ้นไปทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพราะมีสถิติการพบกันที่ดีกว่า เกมเยือนก็ดีกว่าครับชนะมา สี่ เกมแล้วที่ต้องไปเยือน ซึ่งส่วนทางกับบอร์นมัธนะฮะที่ สาม เกมหลังสุดที่เป็นเจ้าบ้านแพ้ไปถึง สอง เกมเลย เกมนี้คิดว่าจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่บุกไปเอาชนะได้นะครับ สกอร์ที่คาดบอร์นมัธแพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อสอง มาที่คู่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากไบรตัน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิงได้ ห้าสิบสาม เสียไป สามสิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม มาดูทางฝั่งไบรตันกันบ้างนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ หก ยิงได้ สี่สิบหก เสียไป สี่สิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ ห้า เกมรวดเลยนะฮะ คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะได้ สาม ครั้ง ไบรตันเอาชนะได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะครับ แมนซิตี้เพิ่งไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีออสการ์บ๊อบ โรดี้ มานูเอล อาคันจี จอห์นสโตนที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นรูเบน ดีอาร์ต นาธานอาเก้ แดนกลางจะใช้เป็นเควินเดอบอย เบอร์นาโดซินวา แนวรุกจะใช้เป็นโอมามามูส ฟิลโฟเดน มาทางฝั่งไบรตันกันบ้างนะครับ ไบรตันเพิ่งไปชนะฟูแล่มมา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเจมิลเนอร์ อีกอร์ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ไบรตันจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นอดัมเวสเตอร์ ยานพอลแวนเฮก แดนกลางจะใช้เป็นยาซิม อับบาส อายารี คาร์ลอส บาเลบา แนวรุกจะใช้เป็นคาโอรุมิโตมะ หน้าเป้าเป็นแดนนี่เวลเบกนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นแมนซิตี้ที่ดูดีกว่านะครับจากเฮดที่เจอกันโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด โดย สอง เกมก่อนหน้านี้เอาชนะมาได้ สอง เกม ส่วนทางไบรตันนะครับเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด โดยชนะมา ห้า เกมติดต่อกันแล้ว เกมนี้แอบลุ้นไปทางไบรตันนะครับเพราะฟอร์มปัจจุบันดีมากๆ เก็บชัยชนะมาได้ ห้า เกมติดต่อกันสถิติการไปเยือนก็ดีนะครับชนะมา สี่ เกมแล้วที่ต้องไปเยือน ส่วนทางแมนซิตี้นะฮะเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ฟอร์มพักหลังยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับคิดว่าเกมนี้จะเป็นไบรตันนะครับที่บุกไปเฉือนเอาชนะได้ สกอร์ที่คาดแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ไบรตันศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมแจกเสื้อกันต่อเลยนะครับ โดยคู่ที่ผมจะเลือกให้ เอฟ ซี ทุกท่านทายสกอร์นั้นก็คือศึกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับไบรตัน อย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์ จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมได้ให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมได้ให้ไปนั้นคือเซาท์แฮมป์ตันปะทะกับวูฟแฮมป์ตัน คู่นี้ผมให้เป็นวูฟแฮมป์ตันชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นอิปสวิชทาวน์ปะทะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่นี้ผมให้เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นบอร์นมัธปะทะกับเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ผมให้เป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับ และคู่สุดท้ายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับไบรตัน คู่นี้ผมให้เป็นไบรตันชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ